เอาละครับผมขอสวัสดีครับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือรายการ soldsaga KunG นะครับตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมอยู่ในซีรีส์ iSMP ตอนนี้เราดำเนินมาถึง episode ที่สองกันแล้วนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe รบกวนกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสังเกตไหมครับว่าช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ดูคลิปผมเนี่ยมีคนที่ไม่ได้กด sub สูงถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยรบกวนหน่อยนะกดปุ่มแดงๆให้หน่อยนะ สำหรับวันนี้นะครับเราบอกเลยว่าเรากำลังจะทำฟาร์มชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าฟาร์มสาหร่ายทะเลหลายๆคนคงไม่รู้นะครับว่าสาหร่ายทะเลเนี่ยเวลาเอาไปเผามันจะได้เป็นสาหร่ายทะเลอบแห้งและถ้าเกิดว่าเราเอาไปรวมกลายเป็นสาหร่ายทะเลอบแห้งแบบบล็อกเนี่ยเราจะสามารถเผา item ได้ถึงยี่สิบชิ้นต่อหนึ่งบล็อกเลยนะซึ่งมันเยอะมากๆนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปทำฟาร์มเนี่ยผมอยากให้ทุกคนไปดูการผจญภัยของผมก่อนที่จะไปทำฟาร์มก่อนนะครับแล้วไปดูกันเลย ก่อนที่ผมจะได้ออกผจญภัยไปในโลกกว้างเนี่ยผมก็ต้องทำการเคลียร์บ้านของผมก่อนซึ่งบ้านเก่าของผมเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้ว่าผมได้ทำการสร้างตู้ปลาขนาดยักษ์ไว้ที่กลางบ้านแต่ว่ามันไม่สำเร็จนะสิคุณผู้ชมผมเลยทำการเคลียร์มันออกไปแต่ว่าผมก็ปล่อยพื้นที่มันโล่งไว้อย่างนั้นก่อนนะเพราะว่าผมยังไม่มีของที่จะถมมัน หลังจากนั้นถ้าผมได้ทำการเก็บทรัพยากรของผมที่มีอยู่ในบ้านเก่านะครับมันจะเป็นแร่เพชรทองนะครับผมเพื่อที่จะออกไปหาพื้นที่ใหม่ของผมนั่นเองโดยพื้นที่ของผมที่ผมต้องการเนี่ยผมอยากให้มันเป็นเกาะนะครับแต่ว่าผมพายไปพายมาเนี่ยผมไปเจอเกาะเกาะหนึ่งครับซึ่งมันไม่ใช่แค่เกาะเกาะเดียวหรอกมันเป็นสามเกาะซึ่งมันจะกลายเป็นสามเหลี่ยมทันทีเมื่อแต่ละมุมแต่ละมุมมันมาเจอกันนะซึ่งผมผมรู้สึกว่าผมมาชอบผมก็เลยอ่ะผมจะอยู่ตรงเนี้ยแหละ โดยพื้นที่ข้างล่างเกาะสามเกาะนี้ครับมันเผอิญไปตรงกับ Rush Cave พอดีซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการไปลงเหมืองเพื่อที่จะเก็บแร่อะไรต่างๆเพื่อมันเป็นทรัพยากรในอนาคตของเรานะครับในการทำฟาร์ม รวมถึงควอตซ์ในนรกด้วยอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราต้องใช้เลยทีเดียวแหละหลังจากนั้นผมก็ขึ้นมาครับเก็บทรัพยากรที่ผมลงเหมืองจะเมื่อกี้เก็บเข้ากล่องไปและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการสร้างสะพานนะครับผมจากประตู Nether ของผมเนี่ยไปเชื่อมสู่ประตูทางเดินของคนอื่นๆนะครับผมที่อยู่ตรง spawn โคตรจริงโคตรกลัวเลยเวลาวางหินแต่ละหินลง ลงใน Nether เนี่ยเพราะว่าข้างล่างมันมีแต่ลาวาเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยคุณผู้ชม หลังจากนั้นผมก็แวะไปที่บ้านไซมอนครับแล้วหลังจากนั้นผมก็ซื้อ mending มาประมาณเก้าเล่มนะครับเพราะว่า item ของผมเนี่ยที่สามารถ ใส่ mending ได้เนี่ยมันมีทั้งหมดเก้าชิ้นด้วยกันนะครับมันจะเป็นชุดเกราะก็นับไปสี่ดาบหนึ่ง pickaxe สองขวานหนึ่งพลั่วหนึ่งนะครับรวมกันเป็นเก้าพอดีหลังจากนั้นผมก็แวะไปที่ Nether หลังจากนั้นผมก็แวะไปที่ ดี เอ็น นะครับทำการฟาร์มเลเวลนั่นเองครับเพื่อให้ของของเรานั้นกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม ด้วยความที่ว่ามันเป็นพื้นที่เกาะนะครับ แล้วมันค่อนข้างที่จะมีต้นไม้น้อย ผมเลยไปซื้อ sapling มาจากบ้านของพลอยพลอยนะครับผมหรือว่าเจ๊พลอยของเรานั่นเอง แล้วผมก็ทำการสร้างพื้นที่นะครับผมเพื่อทำการปลูกต้นไม้อ่ะอย่าอย่าหาว่าผมก๊อปอารีนานะครับไม่ไม่ใช่นะผมผมแค่มันเป็นพื้นที่เกาะเหมือนกันไง แล้วผมก็ต้องทำการอ่าหาที่ปลูกต้นไม้นะครับ ไม่ผมจะทำไม่ให้เหมือนกับอารีนานะครับใครแฟนๆอารีนาผมผมผมขอโทษครับผมขอโทษ โดยที่ต้นไม้ที่ผมปลูกเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ชนิดด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ birch oak แล้วก็ dark oak นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ spruce นะครับ ซึ่ง spruce เนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบงานส่วนตัวเลย ผมก็เลยทำการสร้างเป็นแบบสี่คูณสี่เอ้ยไม่ใช่สี่คูณสี่ดิ เป็นสองคูณสองนะครับ เพื่อให้มันต้นไม้มันโตคล้ายๆเหมือน jungle นะเนาะ หลังจากนั้นครับผมได้ทำการเริ่มที่จะสร้างเจ้าเจ้าฟาร์มสาหร่ายทะเลนั่นเองนะครับ โดยโมเดลที่ผมได้มาเนี่ยผมได้มาจากช่องยูทูบเบอร์ที่มีชื่อว่าเคมอนนะครับ ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ต่างประเทศนะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่างละ โดยที่ผมเนี่ยได้ทำการสร้างแบบเขาเลย แต่ว่าผมมีการ add อ่าเขาเรียกว่าปรับแต่งอะไรมานิดนึง โดยผมลดจำนวนการใช้ของ Observer ลงนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย piston อาจจะทำงานถี่เกินไปทำให้เซิร์ฟเวอร์ lag ได้ ส่วนหลักการทำงานของเจ้าฟาร์มสาหร่ายทะเลเนี่ยขอให้ทุกคนไปดูของช่องของคุณเคมอนแล้วกันนะครับ คิดว่ามันน่าจะเข้าใจง่ายกว่าที่ผมอธิบายนะ แต่ติดอย่างเดียวครับ พอผมสร้างเสร็จไปอันหนึ่งแล้วเนี่ย ผมว่ามันไม่พอว่ะ แล้วจะทำยังไงอะ สร้างเพิ่มเลยสิวะ สำหรับ episode นี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง soldsaga KunG ด้วยนะครับ แล้วก็ผมมีเรื่องจะอัปเดตอย่างหนึ่งตอนนี้ผมมีเพจใหม่แล้วนะครับผมชื่อว่า ทรี พี เอส ซึ่งเพจนี้นะครับผมจะไว้ใช้อัปเดตงานภาค e-sport ของผมนั่นเอง ใครที่อยากตามไปดูว่าผมพากย์เกมอะไรนะครับ สามารถเข้าไปกดไลค์ที่เพจได้เลย ผมจะพยายามอัปเดตอยู่สม่ำเสมอนะครับ นั่นแหละครับสำหรับคืนนี้และสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ และเจอกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ